เจมส์ ยังไงแม่ก็ฝากดูแลเอ๋ยด้วยนะ ส่วนเนี่ยแนทเป็นพยาบาลคนใหม่ที่จะมาแบ่งเบาภาระของเธอน่ะ
อ๋อ เออคุณแม่ครับคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะดูแลเอยเป็นอย่างดีเลย
แม่ได้ยินเธอพูดแบบนี้แม่ก็สบายใจ เออลูกเดี๋ยวแม่ขอตัวไปทำธุระก่อนนะ
ค่ะแม่
เออคุณจินไม่ต้องเป็นห่วงนะคะดิฉันเนี่ยจะดูแลคุณเอ๋ยให้ดีที่สุดเลยค่ะเพราะอีกแค่สามเดือนคุณเอ๋ยก็จะได้ผ่าตัดดวงตาแล้ว
ขอบใจจ้ะ
คุณนายครับ อีกหนึ่งชั่วโมงเรามีประชุมด่วนนะครับ เชิญด้านนี้เลยครับ
จ้ะ เอ้ยงั้นแม่ไปก่อนนะลูก
ค่ะ
นี่ค่ะคุณเอ๋ย
เอ่อคุณพยาบาลครับ ไม่ทราบว่า อาการแฟนผมเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
อาการของคุณเอ๋ยเนี่ยก็ ดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะแต่ว่า คุณเจมส์เนี่ยอยากได้อะไรเพิ่ม บอกแนทได้เลยนะคะ
อ๋อ ผมได้แบบนี้ผมก็สบายใจแล้วครับ ผมอยากได้คุณนะ
พี่เจมส์ นั่นมันเสียงอะไรอ่ะ พี่เจมส์ พี่ พี่เจมส์คะ
เออมีอะไรเหรอเอ่ย
พี่เจมส์พี่ทำอะไรอ่ะทำไมเอยเหมือนได้ยินเสียง
อ๋อคือว่าพี่ดู Series อ่ะแล้วมันเป็นฉาก love scene เออพี่ขอโทษนะที่เปิดเสียงดังไปหน่อยอ่ะ
อ๋อเหรอคะ เออเสียดายจังเลยนะคะ เอยมองไม่เห็นอะไม่งั้นคงได้ดูกับพี่เจมส์แล้วอะ แล้วพระเอกหล่อไหมคะ นางเอกเหรอคะสวยไหมคะ
พระเอกเหรอครับพระเอกก็งั้นๆแหละครับแต่ว่านางเอกเนี่ย มืดๆคำๆแต่อย่างว่าเนี่ยเด็ดมากนะครับแล้วก็แซ่บมากด้วย เฮ้ยนั่น เอาตรงนี้เลยเหรอ นี่เอ้ยนอนอยู่ตรงนี้นะ
ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะคะ ฉันเนี่ยเอายานอนหลับให้มันกินเรียบร้อยละ จะตื่นอีกทีก็อีกสามชั่วโมงแล้วนะคะ
งั้นก็จัดสิครับ
คุณเจมส์ครับ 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 เอ๊ะ ไปไหนกันหมดเนี่ย
อ้าวคุณก้อง
กำลังทำอะไรอยู่เหรอครับ
อ๋อกำลังเก็บของในห้องอยู่ครับเพราะมันสกปรก เอองั้นเชิญด้านในก่อนนะครับ
ครับ คุณเจมส์นี่ขยันจริงๆเลยนะครับ ดูแลแฟนได้ดีมากเลยอ่ะ นายหญิงนี่โชคดีมากเลยนะครับ ที่ได้คุณเจมส์มาเป็นลูกเขย แล้วก็ดูแลลูกสาวของนายหญิงดีมากขนาดนี้
คุณก้องก็ชมเกินไปนะครับ
นี่ครับ นายหญิงฝากมาให้ครับ
ขอบคุณนะครับ
อ๋อ นายหญิงฝากบอกเขาดีมาว่าได้ดวงตาที่เหมาะกับคุณเอ๋ยแล้วนะครับ ไม่ถึงสองอาทิตย์ก็ผ่าตัดได้แล้วนะครับ ไม่ต้องรอถึงสามเดือนแล้วนะครับ
อ๋อจริงเหรอครับ งั้นผมขอตัวไปด้านล่างก่อนนะครับไปดูว่ามีสมุนไพรเหลืออยู่บ้าง
เชิญครับ
เอองั้นฉันขอตัวด้วยนะคะ
เชิญครับ
คุณเจมส์คะ เราจะทำยังไงกันดีอะคะ ไหนคุณบอกว่าอีกตั้งสามเดือนจะได้ดวงตาไงคะ แต่นี่อะไรอะเหลืออีกแค่สองอาทิตย์ คุณเอ๋ยจะได้ดวงตาใหม่แล้วอะทำยังไงกันดีคะ
จะไปรู้เหรอ แต่ก็ไม่แปลกหรอกแม่ของเอยอ่ะทั้งรวยและมีเส้นสาย เรื่องหาดวงตาเนี่ยมันก็ไม่ยากหรอกแต่ที่สำคัญนะ อย่าเอาเรื่องที่เราสองคนมีอะไรกันไปบอกคนอื่นนะไม่งั้นเราซวยแน่
ได้ค่ะ แต่ว่าคุณเจมส์ต้องสัญญานะคะว่า อีกสองอาทิตย์ที่เหลือเนี่ย คุณเจมส์จะต้องจัดหนักให้ฉันวันละสองสามดอกนะ
ได้สิจ๊ะเดี๋ยวพี่จัดหนักจัดเต็มให้เลย มาวะ แม่เลยมา
เชิญครับ
เออแม่ครับทำไมวันนี้มาหาเอยล่ะครับ
ทำไม ทำไมฉันจะมาหาลูกสาวฉันไม่ได้ หรือว่าเธอไม่อยากให้ฉันมา
เปล่านะครับเออจริงๆคุณแม่มาทุกวันก็ได้นะครับเอยจะได้มีกำลังใจครับ
เหรอ งั้นช่วยพาเอ๋ยมาหาฉันหน่อยนะ
ได้ครับ อะไรวะ
เอ๋ย เอ๋ยมีอะไรจะบอกแม่ก็บอกได้นะลูก
เออคุณแม่ครับถ้ามีเรื่องอะไรเนี่ยคุณแม่ก็เลือกเองนะครับผมเชื่อนะครับว่าคุณแม่เนี่ยจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เอย
เธอพูดถูกนะ พ่อแม่ทุกคนน่ะต้องเลือกสิ่งดีๆให้กับลูกตัวเองอยู่แล้วแหละ แต่ฉันก็มีสิ่งที่ฉันเลือกผิดนะ ตั้งแต่นี้ต่อไป สิ่งไหนที่ไม่ดีต่อลูกฉัน ฉันจะตัดออกให้หมดเลย
เลือกผิด เลือกผิดอะไรเหรอครับที่ผ่านมาคุณแม่ก็เลือกถูกมาตลอดนะครับ
เหรอ
เออ
สิ่งที่กูเลือกผิด กูเลือกมึงเข้ามาอยู่ในชีวิตลูกกูไงล่ะ กระโดดมัน
คุณเอ๋ยครับ คุณเอ๋ยครับ
อ่า คุณก้องคะ ตอนนี้คุณเจมส์กับคุณพยาบาลเขาออกไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เอ่อ นายหญิงฝากบอกมาว่า ได้ดวงตาที่เหมาะกับคุณเอ๋ยแล้วนะครับ
อ๋อค่ะ ฉันได้ยินหมดแล้วล่ะค่ะ เอ่อคุณก้องคะ คุณช่วยขยับมาใกล้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ มีอะไรไหมครับ
คุณก้องช่วยเอากล้องไปตั้งให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ คือฉันอยากรู้ว่า คุณเจมส์กับคุณพยาบาลเขาแอบสวมเขาให้ฉันหรือเปล่าค่ะ
ได้ครับ เอ่อ เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มึงจะมีอะไรแก้ตัวอีกไหม
คุณเอ๋ยเขายอมลดตัวลงมาต้องใช้ชีวิตลำบากกับตัวแมงดาอย่างมึง ทั้งทั้งที่คุณเอ๋ยไม่ต้องทำอะไรก็มีกินทั้งชาติ มึงรู้ไหม ว่ามีคนที่ดีกว่ามึงรวยกว่ามึงแต่สุดท้าย คุณเอ๋ยก็เลือกแมงดาอย่างมึงไง เนี่ยเหรอคือสิ่งที่มึงตอบแทนคุณเอ๋ยด้วยการสวมเขาเนี่ยนะอะ ส่วนมึง กินเงินเดือนเขาไม่พออะยังไม่น่าไม่แย่งผัวเขาอีก อีหน้าด้านอีหน้าหนังหมา
มึงสองตัวฟังกูไว้ให้ดีนะ มึง กูไม่จ่ายเงินเดือนให้มึงแม้แต่บาทเดียว ส่วนมึงพรุ่งนี้ไปเจอที่อำเภอแล้วเซ็นใบหย่าให้ลูกกูด้วย กราบตีนลูกกูเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ มึงด้วยพยาบาล
กลับ อย่า